When life knocks you down, family is the one that always stands by your side.
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณล้ม ครอบครัวจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้องแอนทวินอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับญาติคุณย่าค่ะ
Wow.
พอดีพวกเรามาตรงจังหวะในช่วงที่พวกเขาเยี่ยมญาติกันค่ะ คือญาติฝั่งคุณย่าเนี่ยเขาจะรวมมิตรกันนะคะ ปีละ1ครั้งค่ะ อารมณ์แบบสงกรานต์บ้านเราค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่ที่สวิตนะคะ
ค่ะ
ก็ปิดหมดเลยค่ะ คุณปู่ก็เลยพาเรามาซื้อของที่สถานีรถไฟนะคะ
ค่ะ
เป็นซูเปอร์เล็กๆ ที่เดียวที่เปิดอยู่ในย่านนี้นะคะตอนแรกแม่น้องก็ไม่เข้าใจนะคะ
ค่ะ
ว่าทำไมเราต้องมาซื้อของในนี้ด้วยค่ะ ถ้าไปรวมญาติอาหารมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแล้วการรวมญาติที่นี่คือ คุณเอาของที่คุณอยากจะกินไปเอง แล้วก็จะมีของบางส่วนค่ะ
ค่ะ
ที่ทุกคนเอาไปจากที่บ้านแล้วก็เอาไปแชร์ด้วยกันค่ะ แล้วก็บางส่วนกินใครกินมันนะคะ มาถึงแล้วค่ะ คุณปู่ท่านนี้นะคะ ก็เป็นพี่ชายคนโตที่ยังมีชีวิตอยู่ของคุณย่าเขาเป็นบาทหลวงอยู่ที่เชิร์ชแห่งหนึ่งแถวๆนี้นะคะน้องผ่านไปด้วยค่ะ
ค่ะ แม่
แต่ว่าแม่น้องไม่ได้ถ่ายรูปไว้ค่ะ พี่น้องของคุณย่ามีทั้งหมด 9 คนค่ะ แต่เสียชีวิตไปแล้ว 4 นะคะ เหลืออีก 5 คนค่ะ แล้ววันนี้ก็มาครบทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ที่เห็นในภาพนี่จะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วค่ะ คนสวิสส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนที่มีมารยาทขยันอดทนซื่อสัตย์และมีน้ำใจนะคะคนนะคะต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ ทุก
รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ถึงแม้นะคะ บางคนเราจะเจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ขนาดพี่ลี่เองนะคะ ญาติหลายๆคนเนี่ยเขาไม่เจอมาเป็น 20 ปีแล้วค่ะ และก็อีกหลายๆคนเลยนะคะ ที่พี่ลี่ไม่รู้จักค่ะ โดยเฉพาะรุ่นหลานๆนะคะสถานที่จัดงานนะคะก็อยู่กลางป่าค่ะ
ค่ะ
ศาลาหลังนี้นะคะเขามีไว้ให้คนเช่าค่ะ เพื่อจัดงานปาร์ตี้โดยเฉพาะนะคะ ตัวตั้งตัวตีคนจัดงานรวมญาตินะคะ เขาจะจองไว้ทุกๆปีเลยค่ะ ในอาทิตย์แรกของเดือนมิถุนาค่ะ ส่วนคุณยายคนนี้นะคะ ก็เป็นพี่สาวของคุณย่าคนโตที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ อายุ 93 นะคะ แต่ตอนนี้เขาอาศัยอยู่ที่บ้านพักคนชราค่ะ อยู่ที่ซูริกนะคะบ้านพักคนชราของคนสวิตที่นี่คือสิ่งดีงามนะคะ
บ้าน
ที่ลูกหลานสามารถทำให้ครอบครัวได้ เพราะว่าเขาจะมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยบางทีลูกหลานไปทำงานเนี่ย คนชราอาจจะต้องอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ไปอยู่บ้านพักคนชราจะดีกว่านะคะ แล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วยค่ะ ส่วนลูกหลานนะคะ ก็ไปเยี่ยมได้ตามสบายใจชอบเลยค่ะ
ด้านหลังนี่ญาติๆเต็มเลยค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นช่วงที่เขายินดีต้อนรับพี่ลี่และครอบครัวค่ะที่เดินทางมาจากอเมริกานะคะแล้วก็มาร่วมเยี่ยมญาติด้วยกันในวันนี้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็เป็นพิธีการร่วมไว้อาลัยค่ะพี่สาวอีกคนหนึ่งของคุณย่านะคะเพราะว่าเขาเพิ่งเสียชีวิตไปก่อนที่เราจะมาได้3วันค่ะตอนช่วงนี้นะคะแม่น้องก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมากค่ะเพราะว่าทุกคนนะคะโศกเศร้าเสียใจแล้วก็มีน้ำตาไหลรินออกมาค่ะ
ของ สนุกเปล่าบอกแม่ดิ
Yeah. Yeah.
ได้เล่นกับเด็กคนนั้นยัง ไม่ไปเล่นกับเขาแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษ เป็น
You know why?
ทำไมหนู
He never gets close to us.
Really?
He doesn't want to.
เล่นด้วยกันสิ Say hi to him.
5 นาทีต่อมา เล่นด้วยกันไม่หยุดเลยค่ะทีนี้นะคะแล้วก็มีเด็กมาสมทบอีก2คนค่ะแต่เด็ก2คนนั้นพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะเด็กๆนะคะถึงจะพูดกันไม่รู้เรื่องค่ะแต่เล่นกันรู้เรื่องนะคะ
Say hi.
Bonjour. He means by hi.
และญาติของพี่ลี่หลายๆคนนะคะก็ชวนให้พวกเราไปเที่ยวบ้านเขาค่ะแต่พวกเราต้องขอปฏิเสธไปนะคะโปรแกรมพวกเรายาวมากๆเลยค่ะถ้ามัวแต่ไปเยี่ยมญาติอยู่นะคะจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะเพราะญาติเยอะค่ะและสิ่งที่ประทับใจที่สุดของวันนี้เลยนะคะก็มีญาติพี่ลี่หลายๆคนค่ะที่เขาเคยไปประเทศไทยนะคะเขาก็ชอบประเทศไทยมากๆเลยค่ะผู้หญิงคนนี้ในรูปนะคะเคยไปเมืองไทยมาแล้วค่ะถึง7ครั้งนะคะ
และ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาชอบกาญจนบุรีจังหวัดบ้านเกิดของแม่น้องด้วยค่ะ และเราไปต่อกันด้วยบ้านเพื่อนพี่ลี่เลยค่ะ พี่รี่นะคะมีเพื่อนสนิททั้งหมด3คนค่ะที่ยังคบและติดต่อกันอยู่ตลอดเวลานะคะรู้จักกันมาตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบค่ะคนสวิสส่วนใหญ่ที่แม่น้องพบเห็นนะคะก็เรียบง่ายติดดินไม่แต่งตัวหรูหราอะไรนะคะแต่มีอาชีพการงานที่ดีค่ะเช่นเพื่อนของพี่ลี่เป็นต้นนะคะแต่งตัวนี่คือแบบว่าดูเก่าๆตลอดเวลามากี่ทีก็ดูเก่าๆคือแม่น้องไม่ได้เอาเขามานินทาแล้วก็ไม่ได้ดูคนภายนอกนะคะหัวก็จะยุ่งๆตลอดเวลาน่ะแต่อาชีพก็คือเป็นหมอนะคะและตอนนี้ก็กำลังเป็นคนฝึกสอนนักเรียนแพทย์อยู่ค่ะและอีกคนหนึ่งนะคะก็มีโรงหมาใหญ่โตอยู่ที่สวิตค่ะแต่ส่วนภรรยาของผู้ชายคนนี้นะคะคือเขาขี้เกียจอยู่บ้านเฉยยๆค่ะ
อย่าง ค่ะ
ก่อนที่จะมีโควิดนะคะเขาทำอาชีพขับแท็กซี่ค่ะ ถ้าเป็นคนไทยนะคะ ก็จะเรียกว่าดูไม่สมดุลเลยนะคะ เพราะว่านั่งเป็นคุณนายอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ค่ะ แต่คนที่นี่เขาขยันค่ะ อาชีพทุกอาชีพมีเกียรติและศักดิ์ศรีค่ะ แต่ต้องเป็นอาชีพสุจริตนะคะ แต่ตั้งแต่มีโควิดนะคะ เขาก็เลิกขับแล้วค่ะแท็กซี่ค่ะ เพราะว่ามันอันตรายค่ะ และส่วนคนสุดท้ายคราวนะคะ ก็มีบริษัทติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่หลังคาค่ะ มีพนักงานประมาณ 10กว่าคนนะคะ และพี่ฟินพี่คายก็สนุกและตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะ เพราะว่านี่เป็นการเล่นน้ำคลองครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ หน้าร้อนของคนสวิตนะคะ นอกจากเดิน hiking แล้วปั่นจักรยานค่ะก็ยังชอบมาว่ายน้ำคลองกันค่ะ
ค่ะ
ที่นี่มันจะมีแม่น้ำใหญ่ ๆ หลายสายนะคะ ที่คนลงไปว่ายเล่นกันค่ะสำหรับแม่น้องนะคะ เดินแป๊บเดียวหนาวค่ะ เพราะว่าน้ำมันเย็นมากเลยอะฟินเล่นน้ำคลองสนุกไหมลูก
สนุกมากๆ
นางแม่ก็ถามลูกจริง ๆ นะคะ ลูกก็ตอบเป็นแค่สนุกมากๆ อร่อยมากๆ อยู่สองอย่างค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของคลิปเยี่ยมญาติแบบคนสวิสสวิสนะคะ แล้วก็ยังมีทริปเยี่ยมญาติแถบบ้านคุณปู่ด้วยนะคะ แล้วเอาไว้แม่น้องจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ